มาดูคันนี้เลย หล่อมากเลยค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ เตรียมส่งมอบนะคะ เราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ แต่รอเลิกลูกค้า <laughs> ค่ะ เดี๋ยวพาพี่ๆมาดูกันนะคะ ว่าคันนี้แต่งหล่ออะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งตัวรถเนี่ย อย่างที่เจษบอกพี่ๆ ทุกครั้งเลย พี่ๆจะเอารุ่นไหนมาแต่งก็ได้ จะเป็น XLT นะคะ จะเป็น Sport จะเป็น Wildtrak หรือว่าจะเป็น Cab อะไรก็ได้นะคะ สามารถเอามาแต่งแบบแนวออฟโรดได้หมดเลย คันนี้นะคะที่เจษเอามาแต่งนะคะ ก็คือจะเป็นในรุ่นของ Sport 4 ประตูค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 974,000 บาทนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่ๆบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวจะดูเป็นสีส้มอ่ะ สีส้มก็บวก 10,000 บาทนะคะ บวกสีค่ะ แต่ถ้าเป็นสีพื้นฐานไม่ต้องบวกเพิ่มค่ะพี่ๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะพาพี่ๆมาดูกันนะคะ ว่าคันนี้แต่งหล่ออะไรกันบ้างนั่นเองค่ะนะคะ คือเห็นแนวนี้แล้วนะคะ ถ้าเห็นแนวออฟโรดนะ คือเจ๊จัดให้ <laughs> นะคะ เจ๊จัดให้พี่ๆได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าคือแนวออฟโรดเนี่ยมาตรงสายเลย มาตรงสายเลยมา <laughs> เดี๋ยวจัดให้แบบหล่อๆเลยนะคะ อยากได้แบบว่า balance อยากได้สมดุล อยากได้ดูที่มันแบบเข้ากันเลยอย่างเงี้ยนะคะ เจ๊สามารถแนะนำพี่ๆได้เพราะว่าเจ๊แต่งรถมาเยอะมากหลายร้อยคันแล้วนะคะสำหรับในแนวออฟโรดนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะสำหรับคันนี้ ถ้าอยากออฟโรดขาดไม่ได้เลย กันชนหน้าต้องเป็นกันชนเหล็กใช่ไหมเวลาเราไปลุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กันชนเหล็กตัวนี้ คือหลายคนบอกว่าแล้วทำไมออฟโรดเนี่ยมันจะต้องใช้กันชนเหล็กด้วยนะคะ คือพื้นที่ในการออฟโรดอะค่ะพี่ มันจะต้องมีดินมีหินอะไรใช่ไหมคะ เราก็จะต้องลุยไป ถ้าเราเป็นกันชนของตัว body รถเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบไปชนหินดูชนดินอะไรเงี้ย มันก็จะเสียไปเลย แต่อันเนี้ยคืออย่างน้อยอ่ะมันมีตัวที่ป้องกันนะคะ ตัวรถของเราเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ช่วยได้เยอะจริงๆพี่ถ้าเป็นแนวออฟโรดนะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัว <laughs> เวลาขับรถไปไหนนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะนะคะ ขับคือแบบชิลๆได้เลยเพราะรถเราใหญ่มีกันชนเหล็กด้วยนะคะ เป็นที่น่าเกรงขาม <laughs> น่าเกรงขามมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนเหล็กของ Hamer ค่ะ รุ่นที่ยอดฮิตที่สุดเลย เป็นรุ่น Top King Series นั่นเอง ในส่วนของฟังก์ชันการทำงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Stop and Go เป็นเซนเซอร์ อันนี้พูดในถึงในหลาย ๆ รุ่นนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เราไม่ได้ตัดฟังก์ชันการทำงานออกเลยนะคะ แม้แต่อันเดียว ยังสามารถใช้งานได้ปกตินั่นเองค่ะ แล้วก็รุ่นใหม่นะคะ พี่จะสังเกตว่าตัว Hamer เนี่ยเขาจะไม่ได้มีเหลี่ยมมีคมมีมุมอะไรเยอะมากนะคะ เขาจะเป็นแบบว่าชิ้นงานชิ้นเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปเหล็ก หนักมากพี่ ผู้ชาย 3 คนยกนะคะ ถ้าผู้ชายผอมๆอาจจะยกไม่ได้นะคะ ผู้ชายแบบร่างกายกำยำค่ะยกแล้วก็ต้องใส่ตัวนี้นะคะ 3 คนขึ้นไปนะคะ หนักมากๆเลยค่ะ และห่วงลากจูงนะคะที่รุ่นใหม่เนี่ยเขาทำมา คือมันดีมากเลยค่ะ เพราะว่า ตัวเนี้ยมันเชื่อมต่อกับเชสซีตัวรถเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาลากจูงอะไรมันก็จะสามารถที่จะลากได้น้ำหนักได้เยอะ 3 ตันประมาณ 3 ตันนะคะขึ้นไปค่ะ ตัวรถของ Ford เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 ตันนะคะ 2 ตันนิดๆประมาณนี้ค่ะนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยใส่เป็นกันแคร้งด้านล่างด้วย เป็นกันแคร้งเหล็กนะคะ เป็นของ Hamer ค่ะ อันนี้เพิ่มเงินนะคะ ไม่ใช่กันแคร้งที่มันมากับตัวรถเนาะ เนี่ยค่ะเป็นกันแคร้งของ Hamer นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ถ้าเป็นแนวออฟโรด ถ้าพี่บอกว่าอ่ะ เรามีรถคันอื่นๆ เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันปกติแล้วแหละ มีเก๋งมีอะไรขับไปทำงานเรียบร้อยแล้วออฟโรดเนี่ยเอาไว้เที่ยวไว้เที่ยว <laughs> ไม่ใช่ เอาไว้เที่ยวไว้ออกทริปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะแนะนำนะคะเป็นยางออฟโรดไปเลย เพราะว่าพี่เอาไปลุยใช่ไหมก็ยาง MT นะคะยาง MT ก็ เน้นลุยนะคะ เน้นลุยแบบทางดินทางอะไรต่างๆ ทางโคลนอะไรต่างๆ คือก็จะเน้นเป็นยาง MT มันก็จะตะกุยดินได้ดีกว่าค่ะ แล้วก็ในส่วนของการยกของคันนี้ค่ะ เป็นยกก้อนหนุนรองหัวโช้ค 2 นิ้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดไม่ยกได้ไหมน้องเจสไม่ยก ไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ วงเลี้ยวเนี่ยมันจะติดตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดวงเลี้ยวเนี่ยด้านหลังเนี่ยยางมาติดตรงนี้แน่นอนค่ะ เวลาเลี้ยวนะ นั่นแหละ ก็เลยต้องยกนะคะ ให้ช่วงระหว่างล้อกับซุ้มล้อเนี่ยมันกว้างมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็มันได้ในเรื่องของความ balance ด้วยนะคะ พอยางใหญ่ปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่ยกเสร็จปุ๊บติดซุ้มด้วยนะคะ แล้วก็ไม่สวยด้วย คือจริงๆยก 2 นิ้วกำลังพอดี หลายคนถามว่าแล้วยก 3 นิ้วได้ไหมน้องเจสได้ค่ะ แต่มันจะโย่งเกินไป มันจะดูแบบกว้างเกินไปอะโย่งเกินไปมันไม่สมดุลไม่สมส่วน เจสก็เลยจะไม่แนะนำนะคะ แนะนำว่าถ้าจะให้สมรรถนะดีแล้วก็ขับดีๆ ก็ยก 2 นิ้วดีกว่านะคะ สวยกว่าแล้วก็สมดุลสมส่วนมากกว่านั่นเองค่ะนะคะ ซุ้มล้อ 6 นิ้วหมุดเงินค่ะนะคะ ลืมพูดถึงสกู๊ปเลยสกู๊ปพูดไปแล้วเนาะ ใช่ปะพูดแล้วเนาะ <laughs> ยังไม่ได้พูด <laughs> นะคะอ่ะดูด้านข้างกันก่อนนะคะ ด้านข้างค่ะ บันไดข้างของ TWI ซึ่งจริงๆแล้วบันไดข้างอะค่ะพี่ๆมันมีหลายหลายยี่ห้อหลายแบบค่ะ นะคะ แต่ลูกค้าเจ๊เนี่ยบอกว่าน้องเจ๊ค่ะพี่อยากได้เป็นแนวแบบว่าดำตัดแดงค่ะ อยากได้ดำตัดแดงอ่ะน้องเจ๊มียี่ห้อไหนที่มาแบบแนะนำบ้างนะคะ ก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ TWI ค่ะนะคะ ซึ่งจะมีดำตัดแดงอยู่ในเพจของเขาเลยนี่นะคะ ก็ดูสวยมากขึ้นดูเท่มากขึ้นนั่นเองค่ะ สติกเกอร์นะคะ แล้วแต่พี่ๆชอบเลยว่าอยากจะได้แนวไหนค่ะ เดี๋ยวเจ๊พาไปดูภายในของตัวสปอร์ตนะคะ หลายคนถามว่าอ่ะ สปอร์ตเนี่ยนะคะ มันต่างกันอย่างไรนะคะ ดูภายในค่ะ จะมีความดำความเรียบความหรู นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อค่ะ จะมีปุ่มสำหรับการปรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 ขับ 4 นะคะ ปรับได้แบบ part time ค่ะ มันจะไม่ใช่แบบนี้นะ มันจะไม่ใช่แบบ full time นะคะ หลายคนคือสมัยก่อนรถสมัยก่อนอะเวลาเราซื้อใช่ไหม มันก็จะเป็น4คูณ4ก็4คูณ4ไปเลย จะไม่ได้แบบมีฟังก์ชันแบบขับ 4 ขับ 2 นะคะ แต่ Ford ค่ะ มีฟังก์ชันแบบขับ 4 part time ก็คือเราสามารถปรับนะคะ เกียร์ปรับการขับเคลื่อนนะคะ เป็นขับ 2 ได้ขับ 4 ได้นะคะ อันนี้ก็ คือจริงๆก็สะดวกสบายนะบางทีแบบว่าเราไม่ได้ใช้แบบ4คูณ4แบบว่า 100%อย่างเงี้ยเราใช้สักประมาณ 50%อีก 50%เราใช้แบบทางดำอะไรเงี้ยเราก็ใช้4คูณ2ไปก็ใช้งานได้ ปรับได้ตามความต้องการของพี่ๆเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายยังไม่ได้พูดถึง roll bar เลย <laughs> เอาด้านท้ายก่อนแล้วไป roll bar ใช่ไหม ด้านท้ายนะคะก็จะเป็นครอบท้ายแบบเว้นโลโก้ค่ะทำไมถึงเว้นโลโก้ล่ะคะตอนนี้ไม่ค่อยมีแบบว่าครอบเต็มเลยมีครอบเต็มเหมือนกันค่ะแต่ลูกค้าเสียดายนะคะเสียดายที่จะต้องถอดไอ้ตัวนี้ออกฟอร์ดตัวนี้ออกแล้วก็มันมีกล้องอยู่ด้านหลังในตั้งแต่ในรุ่นของ XLT ไม่ว่าจะเป็น cab เป็น4ประตูนะคะจะมีกล้องถอยจอดหมดแล้วค่ะผู้หญิงอย่างเรานะคะผู้หญิงสวยๆอย่างเรานี้ <laughs> ก็ ต้องอาศัยนะคะกล้องถอยค่ะนะคะเพราะว่ารถมันใหญ่มากนะคะเวลาเจ๊ว่าขับรถไปเนี่ย คือกล้องถอยจอดเนี่ยมันช่วยได้เยอะมากเพราะว่าเวลาเรามองออกจออย่างเงี้ยเราจะเห็นแบบคือเห็นแบบองศาทั้งหมดเลยเพราะว่ามันจะเป็นกล้องแบบเลนส์วายนะคะเราเห็นได้ชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะว่าขับรถกระบะใหญ่ๆแล้วจะถอยได้เหรอถอยได้ค่ะง่ายด้วยเรายิ่งพวงมาลัยนะพี่อันนี้เจ๊ไม่อยากจะเมาท์มอยคือพวงมาลัยเนี่ยอย่างเช่นผู้หญิงเราเนี่ยคือกำลังแขนมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนผู้ชายอยู่แล้วนะคะแต่ทำไมเจ๊ถึงขับฟอร์ดได้เพราะว่าพวงมาลัยเขาเบามากจริงๆเบากว่ารถเก๋งที่เจ๊ขับอีกอะ มันเป็นแบบระบบพวงมาลัยไฟฟ้า 100%แบบเต็มรูปแบบเลยมันก็เลยเวลาขับแล้วเนี่ยมันจะ smooth มากแบบ feel เลยอะไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยขับสนุกและขับสบายมากจริงเจ๊อยากให้นะ พี่ๆแม่บ้าน <laughs> นะคะที่แบบว่าเฮ้ยแฟนจะมาออกฟอร์ดอะไรเงี้ยแล้วกลัวว่าจะขับไม่ได้ไม่ต้องกลัวขนาดเจ๊ยังขับได้เลยเจ๊ยังสูงไม่ถึง160เลยพี่เจ๊ยังขับได้เลยขับง่ายมากจริงๆค่ะนะคะเอ้าเลยมูเมาส์มอยไปแล้วก็จะ เลยเอาใหม่นะเอาใหม่นะ <laughs> ข้อท้ายนะคะแบบเว้นโลโก้ค่ะอะคริลิกเรนเจอร์นะคะสีแดงค่ะรู้จะเลือกเป็นสีดำก็ได้แล้วแต่ทำเฉดสีได้ทุกรูปแบบเลย นะคะแล้วก็รวมไปถึงค่ะกันชนด้านหลังของ Hummer นี่ค่ะก็หล่อๆเท่ๆดุๆแบบว่าแข็งแรงไปเลยค่ะเนาะอ่ะมาดูนะคะเมื่อกี้เลย roll bar ไปเมาส์มอยไปเรื่อยๆก็ลืมไปเรื่อยๆว่าจะต้องคุยอะไรกับพี่ๆนะ ด้านหลังค่ะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander ไม่ค่อยเห็นเลยเนาะตัวเนี้ยใช่ปะเพราะเราไม่ค่อยได้ติด ต่อจากนี้ไปนะคะดูแล้วก็ติดได้เลยนะเพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ของ Outlander เหมือนกันค่ะเป็น roll bar แบบทรง A แล้วก็แขนสั้นจะไม่ได้แบบยาวไปจนสุดขอบกระบะนะคะจะเป็นแขนสั้นค่ะด้านบนตัวนี้นะคะราวหลังคาตัวนี้ไม่ใช่ Wildtrak แต่อย่างใดค่ะเป็น สปอร์ตแต่ว่าติดเพิ่มเพื่อความสวยงามนะคะสำหรับตัวด้านบนนะคะใช้งานไม่ได้นะคะหล่ออย่างเดียวค่ะใช้งานไม่ได้ค่ะนะคะติดแค่หล่ออย่างเดียวค่ะด้านบนเหมือนกันค่ะใช้การใช้งานนี้นะคะก็คือเน้นหล่อค่ะพี่เน้นหล่อค่ะ คือเจ๊จะเปรียบเทียบอะไรดีอะอย่างเช่นผู้หญิงใส่ต่างหูอะมันช่วยอะไรบ้างเจ๊ถามหน่อย ถ้าผู้หญิงใส่ต่างหูเนี่ยเจ๊ใส่ต่างหูใช่ปะ มันช่วยอะไรได้บ้าง มันก็ไม่ช่วยเนาะจริงๆแล้วอะแต่มันคือมันต้องใส่ไงมันต้องมีอะใส่แล้วมันแบบเอ้ยดูเข้ากันนะดูสวยนะดูแบบว่าเต็มอะไรอย่างนี้นะคะก็เปรียบเทียบง่ายๆนะคะให้แบบเห็นภาพชัดเจนนะคะการใส่ accessory นะคะหรือว่าของแต่งแนวออฟโรดไปเนี่ยบางทีแบบว่าการใช้งานของมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นแต่ว่าพอติดแล้วปุ๊บมันเต็มมันเหมือนการแต่งตัวที่แบบจัดเต็มอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะก็ทำให้รถเนี่ยดูเข้ากันดูเท่นะคะแล้วก็ดูเป็นออฟโรดที่แท้จริง <laughs> นะคะอ่ะโอเคนะคะสำหรับพี่ๆสนใจนะคะอยากจะออกรถนะคะก็สามารถทักแชทเจสมาก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรพี่นะคะมาสอบถามกันก่อนมาน้องเจสชุดแต่งเท่าไหร่พี่มีงบ100,000พี่จะแต่งแบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าบอกว่าเฮ้ยน้องเจสพี่มีเงินแค่ 50,000 เองอ่ะพี่อยากออกรถ4ประตูจังเลยมาคุยกันค่ะพี่ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรมาคุยกันมาปรึกษากันก่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่จะออกรถช่วงเมษาพี่ต้องยื่นไฟแนนซ์ช่วงไหนพี่เป็นเกษตรกร พี่ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ออกรถได้ไหมจริงๆหลายคนจะถามเจษเยอะมากเลยว่า เจษ พี่อะทำอาชีพอิสระพี่ทำเกษตรกรพี่เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัว พี่จะออกรถได้ไหม พี่เปิดร้านขายของชำพี่จะออกรถได้ไหมออกได้พี่พี่ทำอาชีพอะไรก็ได้ที่หาเงินแล้วเงินมันเข้ามาได้ทุกอาชีพเลยนะคะยื่นได้ทุกอาชีพเลยแล้วมาคุยกันค่ะว่าพี่จะออกรถกี่บาท มีเงินเท่าไหร่นะคะซื้อรถใหม่ครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือเราก็จะต้องดูดีๆอ่ะพี่เนาะ ดูเซลล์ที่ไว้ใจได้ดูโชว์รูมที่ไว้ใจได้ดูแบบว่าองค์ประกอบรวมเนี่ยของโชว์รูมต่างๆเนี่ยดูในไลฟ์ดูในเพจอะไรเงี้ยดูให้ครบถ้วนเลยนะคะเพราะว่า เราไม่ได้ซื้อรถกันบ่อยๆนะพี่เนาะ คือบางทีเนี่ยเป็นคันแรกของในชีวิตเขาเลย ก็ต้องเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะอันนี้เจษไม่ว่าคือไม่ซื้อกับเจษก็ได้ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าก็แนะนำว่าดูเพจที่น่าเชื่อถือหน่อยนะคะมีตัวตนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามีพี่ๆหลายคนอ่ะ เขามาคุยกับเจษแล้วเขาบอกว่า พี่ไม่น่าไปออกที่นั่นเลยที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ย เซลล์บริการเสร็จปุ๊บแล้วก็หายไปเลยอะไรเงี้ยไม่ตามติดอะไรให้พี่เลยนะคะป้ายแดงเนี่ยติดมา2 ปีแล้วยังไม่ได้ป้ายขาวอะไรเงี้ย นะคะ จริงๆแล้วเจนว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าใส่ป้ายแดง2 ปีแล้วไม่ได้ป้ายขาวนี่แสดงว่าเซลล์น่าจะออกไปแล้วแหละ <laughs> ติดต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ก็ วัดดวง <laughs> วัดดวงกันนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเจสขอตัวลาพี่ทุกคนไปก่อนนะคะแล้วก็จะมีตัวด้านหลังเนาะ ด้านหลังไปดูไหมอะไปไหม อ่ะ ใช่ไหมเขาถ่ายรูปอยู่เหรออ่ะโอเคไม่เป็นไรนะคะด้านหลังก็จะเป็นแนวออฟโรดเหมือนกันจริงๆมาแต่งเหมือนกันนี่แหละพี่แต่ว่าคันนั้นจะเป็นสีน้ำเงินนั่นแหละ ไปยัง อ่ะโอเค ยัง น้องถ่ายอยู่ <laughs> น้องถ่ายอยู่นะคะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าอันนั้นอะเจษก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะเคยยังอะ เคยแล้วนะคะ ไม่เคยไลฟ์เหรออ่ะโอเคเดี๋ยวไปนิดนึงเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยอะไรอย่างวันนี้มาคันเดียวเองอะไรอย่างงี้ มา อ่ะคันนี้นะคะแป๊บนึงนะคะ5 นาที อ่ะคันนี้นะคะเป็นในรุ่นของ XLT ค่ะเกียร์ออโต้ราคาตัวรถอยู่ที่ 944,000 บาทเนี่ยพี่ดูสิอย่างที่เจษบอกแหละว่าพี่สามารถเอารุ่นไหนมาแต่งก็ได้จะเป็น cab เป็น XLT Wildtrak นะคะหรือว่าจะเป็นรุ่นของสปอร์ตนะคะแต่งได้ทุกรุ่นเลยจะแนวออฟโรดก็ได้จะใส่แค่ครอบหน้าเป็นชุด Y อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถใส่ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันสำหรับคันนี้ค่ะด้านหน้านะคะเหมือนกันเลยเหมือนกับคันแรกเลย กันชนเหล็กนะคะ Hamer ห่วงลากจูงเมื่อกี้เป็นสีแดงใช่ปะคันนี้เป็นสีน้ำเงินค่ะ <laughs> นะคะคันนี้เป็นสีน้ำเงินเห็นปะเข้ากับตัวรถเลยนะคะสั่งได้ทุกแบบค่ะพี่ๆสั่งได้นะคะส่วนของกระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าแบบ Raptor มีไฟ3จุดค่ะนะคะครอบไฟใส่ให้แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะจะเป็นสกู๊ปฟิต รูปม้ามัสแตง เราจะไม่เรียกมัสแตงแล้วเนาะเดี๋ยวลิขสิทธิ์ <laughs> เข้าเป็นม้าแล้วกันนะคะก็สีเดียวกับตัวรถค่ะทำได้นะคะรวมไปถึงค่ะช่วงล่างนะคะช่วงล่างคันนี้ เทพขึ้นมานิดนึงเพราะว่าใส่เป็นปีกนกด้วยนะคะปีกนกนะคะแล้วก็ก้อนหนุนรองหัวโช้ค2นิ้วแม็กยางคันนี้ก็เทพเช่นเดียวกันค่ะเป็นแม็ก ขอบ20 ออฟเซ็ตลบ44นะคะในส่วนของยางก็จะเป็นยาง33เป็นยางโอตานิแบบ AT นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะลุยได้ทุกสภาพถนนเลยเพราะว่ามันเป็นยาง AT ถ้าเป็นยาง MT เนี่ยมันจะเน้นลุยแบบถ้าขับทางดำปกติเนี่ยมันจะสะเทือนหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าพี่อยากบอกว่าอยากจะได้ที่มันวิ่งได้ทุกสภาพถนนเนี่ยตัวนี้ก็แนะนำเลยค่ะนะคะเป็นยาง AT ค่ะแล้วก็ในส่วนของ ซุ้มล้อ6นิ้วหมดเงินค่ะบันไดข้ามเป็นของ Hamer นะคะนี่ค่ะ ราวหลังคาเป็นราวหลังคาที่ติดหลอกนะคะเป็นแฟชั่นค่ะแล้วก็ในส่วนของด้านในนะคะของ XLT ค่ะจริงๆแล้วก็ไม่ต่างจาก ตัวสปอร์ตมากนัก นี่นะแต่ว่าจะเป็นเบาะผ้าค่ะ แต่อย่างอื่นก็คือเหมือนกันนะคะไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะเป็นเบาะผ้านะคะสำหรับตัว XLT ค่ะแล้วก็ ยังในส่วนของตัว XLT เนี่ยก็ยังเป็นตัวปรับเบาะที่มันแมนนวลอยู่นะคะยังไม่ได้ใช้เป็นตัวไฟฟ้าเหมือนกับตัว Wildtrak นะคะแต่ว่าในรุ่นของ XLT เนี่ยก็คือเป็น Push Start หมดแล้วเนาะ อ่ะโอเคแล้วก็มาดูในส่วนของด้านหลังค่ะนะคะโรบาเหล็กแขนยาวของ Hamer ค่ะตะแกรงนะคะของลูน่านี่ค่ะก็รับน้ำหนักได้เป็น100 โลเลยค่ะ ด้านหลังค่ะ อ่ะข้อฝาด้านท้ายนะคะนี่เห็นไหมสีดำสีดำด้าน เมื่อกี้จะเป็นสีดำตัดกับแดงเนาะอันนี้ก็คือสามารถที่จะสั่งได้เลยว่า อยากจะได้เป็นเฉดสีไหนนั่นเองค่ะนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นกันชนเหล็กของ Hamer รุ่นท็อปสุดเลยค่ะ เท่มากๆคันนี้นะคะ ดูออกเป็นแนวแบบว่าออฟโรดแบบวัยรุ่นอะเออเนาะ อ่ะโอเค งั้นก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจด้วยนะ <laughs> นะคะวันนี้รถหล่อๆ2คันแบบจัดเต็มให้กับพี่ๆเลยค่ะนะคะ อย่าลืมค่ะทักแชทมาสอบถามกันเพิ่มเติมได้นะคะ ยังไม่ซื้อตอนนี้ไม่เป็นไรจะไปออกรถช่วงเมษาก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าอะไรรู้ไหม ยื่นไฟแนนซ์เนี่ยช่วงต้นเดือนมีนา มันจะได้แบบทันเมษานะคะ ถ้าเกิดพี่ไปยื่นเมษา มันก็จะไม่ทัน มันก็จะแบบกระชั้นชิดเกินไป การหารถ การไฟแนนซ์วิ่งอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะช้าไปหมดเลย แนะนำก็ยื่นไฟแนนซ์ประมาณต้นมีนาก็ได้ นั่นแหละก็จะได้ไปออกรถทันเมษาเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเจ๊ขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ